วาร์ปมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เสียงเหมือนตัวร้ายเนาะ วันนี้เราจะมาดูประวัติของลุง Paddy Hopkirk กัน
สวัสดีนี่ลุงเอง Paddy Hopkirk อันนี้บรรยากาศสนามมอนติคาร์โลที่ไม่ใช่เลียบด่วน เนี่ยโมนาโก สตาร์ทรถแป๊บ จึง สับเกียร์สามจะไหลยังไงก็ไหลเลื่น ผู้ผลิตเจ้าอื่นหวังพึ่งโชคชะตา แต่ลุงมันนำพาด้วยหัวใจเท่ปะล่ะ ลุงเคยแพ้ให้กับรถใหญ่ๆในทางตรง แต่ถ้าเป็นทางเล็กๆงงๆเนี่ย ลุงแดกตลอดนะจะบอกให้ ความเร็วอย่างกับฟ้าผ่า แต่ถ้ามีต้มขาก็เรียกลุงไปกินด้วย มันยากมากนะเวลาเจอน้ำแข็งและหิมะ แต่ลุงมีวิธีเอาชนะมัน คือทำไงรู้ป่ะ คิดว่าเมียปล่อยให้ลุงไปเที่ยวกับเพื่อนครั้งสุดท้าย นั่นแหละ อยู่ดีๆมันก็เข้าเส้นชัย เข้าโดยไม่มีอะไรมาหยด ช่วงตีสี่นักข่าวโทรมา ตอนแรกปิดเสียงไว้ โชคดีเปิดสั่น <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิวะ นี่แหละ จุดสูงสุดของอาชีพนี้ของลุง ที่สำคัญนะ ชนะรถใหญ่ไปหลายคันด้วย ไม่อยากจะคุยนะ ใหญ่แค่ไหนอ่ะ ใหญ่สู้ผมไม่ได้หรอก แต่เนี่ยนะ ตั้งแต่ลุงไปออกรายการ Twilight Show สี่ทุ่มสแควร์ เวทีทอง ชิงร้อยชิงล้านมาเนี่ย มีผู้ชมมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนติดตามลุงเพิ่มขึ้น เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ยอด subscribe นี่ล้นหลามเลยนะ ยังไม่รวมถึงวง The Beatles เนี่ยนะ ที่ส่งไลน์มาให้ลุงอีก หลังจากนั้นน่ะ ลุงก็ขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน พอลงจากเครื่องเท่านั้นแหละ ขับรถ ตำรวจก็เรียก โอ้โห ลุงก็เปิดกระจกถามรู้จักลุงเหรอ เขาบอกไม่รู้จักลุงได้ไง ลุงอยู่มาเจ็ดปีละ สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณนักออกแบบและดีไซเนอร์ทั้งหลาย ที่ตั้งใจออกแบบมาได้เฟี้ยวถูกใจลุงขนาดเนี้ย ลุงก็ล่อเซ็นมาซะรอบคันเลย กลัวลืม และถ้าอยากทดลองขับนะนะ ติดต่อน้องนุกได้เลย ไปลองขับดู ลุงลองแล้ว ยังมัน และจะหาว่าไม่ชวน
แล้ว Paddy Hopkirk คันเนี้ยครับช็อปมันเฟี้ยวยังไงเหรอ
ก็คันนี้นะครับก็เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ มีแค่ สามสิบเจ็ด คันในประเทศไทย แล้วก็คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆตรงที่ว่าได้เกียร์กระปุก ซึ่งมินิเนี่ยไม่ทำมานานแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่ารุ่นนี้พิเศษที่เป็นรุ่นที่เฉลิมฉลองครบรอบ ของคุณลุงแพดดี้ที่พามินิเข้าสู่เส้นชัยได้แชมป์แรลลี่มอนติคาร์โลในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะบอกเลยว่าพิเศษจริงๆครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจ MINI Paddy Hopkirk นะคะ แล้วก็หลงใหลกับเกียร์กระปุกแบบชีวิตจิตใจนะคะ ก็ติดต่อ MININOOK ได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ MINI NOOK ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย